สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ น้องจื้อน้องอะหยังเจ้า
น้องหยกเจ้า
น้องจื้อน้องอะหยังเจ้า
น้องพลอยเจ้า
น้องพลอยเจ้า วันนี้ เราสองคนไม่เจ้าแล้วเนาะ วันนี้เราสองคนจะมาแข่งกันร้องเพลง กติกาก็คือว่า
แข่งกันร้องเพลง
เดี๋ยวเพลงจะขึ้นให้นิดนึง แล้วเดี๋ยวถ้าใครร้องได้ยกมือ
ยกมือเร็วๆ
ใช่ค่ะ ใครยกมือก่อนก็จะได้มีสิทธิ์ร้องก่อน แล้วก็แข่ง 10 เพลง ถ้าใครได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ โอเคไหมคะ
โอเค ชนะแล้วได้อะไรอะ
ชนะแล้วได้ขนม <laughs> เอาไหม เอาค่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น เราแนะนำตัวหรือยัง
แนะนำตัว
แนะนำตัวแล้ว โอเค อ่ะ จะเริ่มเพลงที่ 1 แล้วนะ เอามือจับศอก ศอก จับนี้ค่ะ โอเค ถ้าใครร้องได้ก็ยกสูงๆ นะ
ยกอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใครยกก่อนจะได้มีสิทธิ์ร้องก่อน จะให้แต่ดนตรีไปได้ไหม
ได้
ตื้อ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  พี่พลอยยกก่อน อ่ะ พี่พลอยได้ร้องก่อนค่ะ
ทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ ทำไมต้องเขิน
จบไปหนึ่งเพลง พี่พลอยได้ 1 คะแนน จำของตัวเองค่ะ ชี้มาหนึ่งนิ้ว ยกมาหนึ่งนิ้ว โอเค ต่อไปเพลงที่สอง ตื้อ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 
แม่ แบบไม่เอาดนตรีได้ไหมอะ
ตื้อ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  น้องหยกยกมือค่ะ เอาไปค่ะ
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บอกผู้บ่อยเป็นสเกิร์ต อีกี้มันเป็นสเกิร์ตไปกับผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์ก
โอเค น้องหยกได้ 1 คะแนนค่ะ ตอนนี้คะแนนเท่ากันละ ชี้ ยกมาคนละหนึ่งนิ้ว ต่อไปเพลงที่สาม ตื้อ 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 พี่หยกยกก่อน เอาไปค่ะ
ความฮักมันคงสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกัน ฉันยอมบ่ได้ เขาสิให้เฮ็ดจังใดกะหัวใจ ทำไมต้องเขินด้วย มันฮัก ศีลข้อสามไม่ต้องอยู่บ่
ทำไมต้องยิ้มด้วยอ่ะ
หายใจบ่สิเฮ็ดให้เขาแตกขาแค่ขอให้ฉันได้ฮัก อย่าแค่
พอแล้ว
อย่างทางนั้น
พอแล้ว
โอเคตบมือให้ตัวเองค่ะชูสองนิ้วเลยค่ะอ่ะเพลงต่อไป
อะไรเขาตา
ตั้งใจฟังดีๆนะ อันนี้จะเป็นความรู้ เพลงที่สี่เป็นความรู้ ตื้อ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  อ่ะ
หนูยกก่อน
โอเคพี่พลอยยกก่อน
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2
ไม่เป็นไรโย
เต้นก็พอ
9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
เก่งพี่พลอยได้ไป
2
สองพี่หยกก็ได้สองต่อไปเพลงที่ห้านะคะ เพลงที่
เพลงที่สาม
ไม่ใช่เพลงที่ห้าอันนี้เพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเพลงที่สามเพลงที่สี่ต่อไปเป็นเพลงที่ห้าเพลงที่ห้าก็จะเป็นความรู้
สาม สุดท้ายแม่สาม ไม่สี่
สี่หนึ่งสองสามตื่น ยังไม่ทันเลย <laughs> งั้นพี่หยกยกก่อนสูตรคูณแม่สี่ค่ะ
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40
ไม่ต้องเขินเลย เรามองหน้าเลยอยู่ดีๆ 4 8 32
41เป็น 44
ไม่อยากตัดผมอะ
44เป็น48 42
42โอเคตบมือให้ตัวเองค่ะ พี่หยกได้กี่ข้อละ
สาม
สา มแล้วพี่พลอยได้กี่ข้อ
สอ
อ่ะเพลงต่อไป
ง แม่ค่ะหนูกดเอง
ไปเลยค่ะเสร็จแล้วเรียกนะคะ เพลงต่อไป ตื้อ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 อ่ะพี่พลอยยกก่อน
พี่ตบเองเลยนะ หนูยกก่อน
พี่พลอยยกก่อนค่ะ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อไม่ได้ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อไม่ได้
เริ่มใหม่แล้ว
โอเค ตบมือให้ตัวเอง แต่ว่า อีกสี่เพลงแม่เมย์จะให้เปลี่ยนกันร้องคนละเพลงอยากร้องเพลงอะไร
เธอดู
เริ่มจาก พี่พลอยก่อนค่ะพี่พลอยอยากร้องเพลงอะไรร้องเลย อ่ะ คิดก่อนคิดก่อน
ไม่รู้อ่ะให้พี่ออกร้องก่อน
งั้นให้พี่หยกก่อนอ่ะพี่หยกก่อน
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บอกผู้บ่อยสเกิร์ตอีกี้มันเป็นสเกิร์ตไปกับผู้บ่อยสงสัยไม่ work
โอเค เอาไปเลยคะแนนนี้ให้ฟรีๆเป็น
เย้
4ตาพี่พลอยบ้างค่ะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ มีใครแล้วมีแล้วแม่ ลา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  ชอบใครชอบแล้วแม่ ลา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  ให้จากเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่งเลิกไหล วันนี้ไม่ขอเป็นแฟนกันเธอ ไม่ลงละ
ตบมือให้ตัวเอง ต่อไป4เท่า แปลว่าจบที่เท่ากันแน่เลยเนาะ เพลงที่9ปรึกษากันให้ร้องด้วยกัน ปรึกษากันจะร้องเพลงอะไร ห้ามเอาเพลงซ้ำเอาเพลงใหม่ เดี๋ยวเร็วปรึกษากัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
โอเค
หนึ่งอัน อันนี้ก็หนึ่งอัน หนึ่ง สอง สาม
งอนละ ยายายา งอนละงอนละ ยายายา งอนละถ้าไม่งอก็ไม่ต้องงอไปไหนก็ไป ชอบใช่ไหมเธอชอบใช่ไหมฉันน้อยใจ งอนละ ยายายา งอนละงอนละ ยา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  งอนละ
จบแล้วค่ะ เอ้ายังไม่จบแล้วคะ
ไม่ต้องงอไปไหนก็ไป เราลองไม่ฟัง อันนี้มันซ้ำ
โอเค โอเค มา เอาไปเลยคนละ1คะแนน เพลงที่10ให้ปรึกษากันก่อนค่ะ ปรึกษากัน เร็วเร็วเร็ว ตึงตึงตึง แจกไม้ค่ะ 1 2 3
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้นะที่เธอเป็นทุก ชอบที่เธอจะกินตลอดให้เธอเอาตลอดแกก็ให้ฉันเลือกขอเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอฉันก็แล้วกัน I don't think you are you นาตาตาดีดาดีดาตาตาดีดา ตาดีดาว ดีดาดีดาว
จบได้ยังคะ
จบแล้ว
โอเคคืนไมค์ค่ะ ผลสรุปก็คือ ทั้งสองคนได้ 5 คะแนนเท่ากัน
เย้ไฟมือเลย
High five 10 five หรือเปล่าโอ้ ทุกคน
อ่ะ 11 เพลง
พอแล้ว ได้รางวัลเท่ากัน ต้องไฮไฟว์กับพี่พลอยนู่น โอเค เดี๋ยวแม่มีรางวัลมาให้ นั่งอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เธอมาเล่นกันเหมือนเดิมปะ เออ โอเค หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไม่ใช่
นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงค่ะ เดี๋ยวมีรางวัลมาให้
เฮ้ย อยู่ข้างหล่างเห็นแล้ว
รางวัลก็คือ แจกกล้วยคนละหนึ่ง
Let it go.
อ่ะ เร็วเร็วเร็ว ไม่เอาเหรอ โอเค ไม่เอา โอเค บ๊ายบายทุกคนก่อนมา บ๊ายบายพี่หยกมา บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เออ บ๊ายบายเจ้า
บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย เอากล้วย